ใหญ่ครับ อุ้ยเหรียญ โอ้
สวัสดีครับพบกับผมเอ็ดดี้กับ Treasure Hunters นักล่าสมบัติครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกๆมาแนะนำให้เพื่อนเล่นกันนะครับผม เป็นศูนย์รวมเกมมากมายเลยนะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท เอส บี บี สาม สี่ เจ็ด ครับ มีทั้งเกมยิงปลา มีทั้งเกมไก่กระโดด และอีกมากมายเลยครับ สมัครเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นครับ แอดไลน์ไปที่ แอท เอส บี บี สาม สี่ เจ็ด ครับเอาละครับ แล้ววันนี้ผมกับคุณสตีเฟนจะเจอโลหะมีค่าหรือไม่ ตามไปลุ้นไปชมกันเลยครับ ลุย ก่อนออกเดินทางไปล่าสมบัติ การพักผ่อนคือการนอนที่ดีที่สุดครับ และตอนนี้คุณสตีฟของเราก็นอนไม่ลืมหูลืมตาเลยครับ กลและกลอีกครับ ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่น ด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้จริงๆเลยครับ แล้วก็มุ่งหน้าออกจากกรุงเทพมหานครครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ จะไปล่าสมบัติกันที่แม่น้ำแม่กลองครับ และเราก็ได้ทำการนัดหมายไว้กับพี่เอ็ดดี้ครับ ซึ่งพี่เอ็ดดี้ก็เป็น เอฟ ซี จากทางบ้านที่ราชบุรี
ร้านทอง
และเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางเจอพี่เอ็ดดี้เรียบร้อยครับ และพี่เอ็ดดี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำเราไปยังจุดที่เราจะไปล่าสมบัติครับ และก่อนออกล่าสมบัติเราก็พาพี่เอ็ดดี้ไปทานข้าวเช้าก่อนครับ และก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่พี่เอ็ดดี้ไปล่าสมบัติก่อนหน้านี้เจออะไรมาบ้างครับ คุณสตีฟครับ ตอนนี้ก็คือเราอยู่กำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะฮะที่ร้านตรงหอนาฬิกาครับ เพิ่มเติมพลังก่อนนะฮะ
ใช่
เช้านี้
หิวมาก
จากจากที่พี่เอ็ดดี้เขาพี่เอ็ดดี้นะพี่เอ็ดดี้นี่พี่เอ็ดดี้เหมือนกัน
เออไอ้ดี้
พี่เอ็ดดี้ มาจากกาญจนบุรีนะพี่เอ็ดดี้ก็เล่าว่าตรงเนี้ย ก็เจอพี่นี่ก็มาเจอ
ใช่
พวกเหรียญสตังรูอะไรอยู่นะ
ตอนช่วงน้ำลดมากๆตอนนี้ก็ขึ้นมานิดนึง
อ่า คือถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรามาแม่น้ำแม่กลองนะ
ไม่เคยมามาก่อนเลย
ไม่เคยมานี่ครั้งแรกเลย แล้วแล้วก็ไม่ ไม่คุ้นว่าแบบว่าไอ้ตรงเนี้ย เคยผ่านไหมไม่เคยผ่านมามาราชบุรีก็มาซื้อโอ่ง
ครับ ไอ้จุดพลุไฟอะนะ
จะไม่ไป สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ
Treasure Hunters นักล่าสมบัตินะฮะแล้ววันนี้พวกเรามาอยู่กันที่จังหวัด
ครับผม
ราชบุรีครับ
ใช่มาซื้อโอ่งครับ
อำเภออำเภอบ้านโป่งมาซื้อโอ่ง
พี่โป่งหินเหล็กไฟป่ะครับ
คนละโป่งนะฮะอันนี้บ้านโป่งวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะฮะ
อ๋อ เออ
พี่เอ็ดดี้ครับผม
พี่เอ็ดดี้ เอฟ ซี จากทางบ้าน ผู้ที่จะมาร่วมล่าสมบัติไปกับพวกเรากับเหล่า Treasure Hunters นักล่าสมบัติ
ครับ
พี่เอ็ดดี้ครับตรงนี้ก็คือพี่เอ็ดดี้ก็เคยเคยมาเดินแล้ว
เคยไปเดินแล้วครับ
ครับแล้วก็พี่เอ็ดดี้ก็จะใช้อุปกรณ์ที่ลงน้ำไม่ได้ซึ่งวันนี้
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเทปแรกดีกว่าที่พวกเราให้เพื่อนๆจากทางบ้าน
ใช่
เอฟ ซี จากทางบ้าน ได้ลองใช้เครื่องก็คือตัวนี้ก็คือเราเราก็พาเจ้า
ลองใช้
Simplex Plus
ครับ
ซึ่งกันน้ำซึ่งตัวนี้ก็พี่เอ็ดดี้ก็จะได้ลองใช้กันมาวันนี้นะว่าการดำน้ำหรือการกันน้ำลงน้ำเนี่ยก็คือข้อดีของการลงลงน้ำก็คือหนึ่งไม่ร้อน
ใช่ ถูกครับ
เดินได้นานอ่า
คุณคุณเอดี้ชอบมาก
ชอบมากเพราะ
เจอ
ยิ่งยิ่งยิ่งถ้าไปน้ำแถวแบบเพชรบุรี
แช่น้ำนานๆคน
แถวรัชดาแช่น้ำในอ่างเงี้ยนานๆชอบมากเลย
คนละน้ำครับผม
<laughs> คนละน้ำเอาเป็นว่าวันนี้พี่เอ็ดดี้จะพาพวกเราไปล่าสมบัติในโซนที่
อย่าเพิ่งอะไรนะครับเอ็ดดี้แอนเอ็ดดี้
นี่พี่เอ็ดดี้นี่ Eddykim
อ๋อ
อ่าจะได้เรียกเรียกง่ายๆเอาง่ายว่าวันนี้พี่เอ็ดดี้จะพาพวกเราไปล่าสมบัติแล้วเจออะไรบ้างหรือเปล่าตามไปชมกันเลยครับลุย
ครับ ครับ ใช่
แล้ววันนี้ Treasure Hunters นักล่าสมบัติจะเจอโลหะมีค่าหรือไม่ ตามไปลุ้นไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ติ๊บครับขยะเยอะไหมฮะ ได้อยู่ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ตรง แม่น้ำแม่น้ำแม่กลอง อ่ะลุยครับ
พร้อมกับพร้อมกับ
พร้อมกับ Fisher ครับผม ลุย นี่ฮะพีเอสดีของเราก็กำลัง หาอยู่ครับกับ Simplex สตังรูครับ กระดกแข้งสิง เหรียญแรกของผมเลย แหวนรอบแตกครับ สภาพยังสมบูรณ์อยู่นะ อืมน่าจะปี หรือน่าจะเนื้อ ห้าสตังค์
สวยงามครับคุณสตีฟ กระดกแข้งสิงครับ และโลหะชิ้นแรกของคุณสตีฟและคุณเอ็ดดี้ก็เป็นเหรียญสตางค์รูลายกระดกแข้งสิงครับเป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลครับถือว่าเปิดเกมได้ดีเลยทีเดียวครับ ครับตอนนี้พี่เอ็ดดี้เราก็กำลังใช้ซิมเพล็กซ์หาอยู่ครับ ไปที่คุณสตีฟก็ กำลังใช้หนึ่งสองแปดศูนย์หาอยู่เหมือนกันครับไม่รู้เจออะไรบ้าง เห็นตะโกนบอกเจอพดด้วงพดด้วงไม่รู้จริงหรือเปล่า ดูเหมือนว่าพี่ดี้จะเจอของครับพี่ดี้โชว์ครับเมื่อกี้เจออะไรครับพี่ นี่ครับพี่ดี้เจอครับเหรียญแรกนะครับ โอ้เป็นเหรียญ เหรียญบาทใหญ่นะฮะ รอเก้านะครับ อืม นี่ครับ สภาพก็สึกกร่อนตามอายุครับนี่ครับพี่ดี้ ถือว่าเป็นเหรียญแรกของพี่ดี้นะครับผมสำหรับ งานน้ำโอเคครับสวยงามครับผม ไปดูที่คุณสตีฟต่อครับคุณสตีฟครับเจอเลยครับ ยังไม่เจอเลยฮะ แย่มากเลยคุณสตีฟ ที่ แม่น้ำแม่กลองนะครับผมที่จังหวัดราชบุรีครับซึ่งตอนนี้ผม กับคุณสตีฟก็เจอไปคนละหนึ่งเหรียญครับพี่เอ็ดดี้ก็เจอไปเหรียญนะครับผมเจอเป็นสตังรูลายกระดกแข้งสิงครับคุณสตีฟก็เจอสตังรูไปครับแล้วก็พี่เอ็ดดี้เจอเหรียญบาท ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับเป็นเหรียญบาทใหญ่ หรือเหรียญวัดพระแก้วครับผม เราไปดูกันต่อนะครับว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันอีกบ้างครับ ว้าว ช้อน ช้อนโบราณ มีช้อนกินข้าวแล้วเว้ย ยอด เจอแล้ว เหรียญ โอ้บางเฉียบว่ะ เหรียญรอห้าป่ะเนี่ย เหรียญบาท ใหญ่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ค่อนข้างสภาพสึกนะครับ เส้นครับสภาพสึกเลยอ่ะ อันนี้เหรียญโบราณนะเหรียญในหลวงรอเก้าโบราณหน้าโบราณคล้ายๆหน้าคุณเลยอ่ะ หน้าโบราณต้องสตีเฟนเท่านั้นนะฮะส่วนเหรียญโบราณก็ ครับเพื่อนๆครับแล้วตอนนี้ก็ มีน้องๆนะฮะ เอฟ ซี รายการเรานะครับ เข้ามาลองใช้เครื่องกันอยู่นะตรงนี้นะฮะสองคนนี้นะครับผม แล้วก็พี่เอ็ดดี้ก็กับคุณสตีฟก็กำลังหาอยู่นะฮะ นี่เจอทองไปได้ได้ทองสักถึงตันนึงครับ เนี่ยกำลัง เจอแต่ตะปูตันนึงแล้วนะ ขายได้หรือเปล่าตะปูนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโซนของ บ้านโปร่งนะฮะบ้านโปร่ง เอฟ ซี บ้านโปร่งนะฮะ เข้ามาชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปพวกเราด้วยนะผม Treasurehunters นักล่าสมบัติครับ เพื่อนๆท่านใดนะฮะที่สนใจที่จะแบบมาล่ากับพวกเรานะฮะก็ เราไปตรงไหนก็เดี๋ยวเราจะมีโครงการนะครับผม พาเพื่อนๆไปร่วมล่ากันนะฮะแล้วก็จะมีเครื่องมาให้ใช้กันนะฮะลองใช้กันเปิดประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับนักล่านะเหมือนน้องๆสองคนนี้นะฮะ จากบ้านโป่งครับผมนี่หาใหญ่เลยหาทองอยู่นะครับผม ถ้าคืนนี้เราเจอทองเราก็จะไม่กลับกรุงเทพนะครับผมเราก็จะเปิดบาร์แถวนี้เหมาแถวนี้กินกันนะ อ่านี่ อ่าขุดขุด เนี่ยน้องๆ นี่ดูจากเพจน้องๆเขาก็มากันเลยนะฮะ นี่มาจากไหนกันเนี่ย
อยู่ในตลาดนะครับ
อยู่ อยู่ตลาดนี่ใกล้ๆใช่ป่ะ ดูเหมือนจะเป็นทองครับ ดูจากการขุดแล้วโห ลึกแน่นอนลึกแน่นอน นี่
มาแล้ว
โอ้ยใกล้เจอแล้วครับใกล้เจอแล้วครับ เสียงแบบนี้ครับเสียงแบบนี้ชัดเลย ชัดเลย ตะปูเพราะตัว pinpoint มันจะไม่แยกโลหะเหมือนเครื่องใหญ่ มันจะจับโลหะทุกอย่างนะครับเพื่อนๆตะปูตะปูจะจับหมดครับแต่ถ้าฟลุกผมก็เคยนะ ไปทะเลตรงเอ่อ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไม่ใช่นะทะเลอ่าเกาะแสมสาร
ชัดเลย
ชัดเลย ฝาโบราณ
ช้างครับ
ฝาช้างครับผม ฝาเบียร์ อยู่ว่าเราเก็บขยะขึ้นมาทิ้งกันนะครับผม น้องก็ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่นะได้ลองใช้อุปกรณ์กันนะฮะ เพื่อนท่านใดที่สนใจนะผมเราจะมีโปรเจกต์ไปล่ากันเฮ้ยโอ้โห เจอแล้วผมหนึ่งบาทโอ้โหชัดเลย
ได้เหรียญด้วย
วันนี้ไม่รวยวันนี้จะรวยมาไหนครับ ชัดเลยหนึ่งบาทครับผม ขาดอีกเจ็ดบาทได้น้ำแข็งแล้วซื้อเบียร์ พร้อมเลย โอ้นี่จะเป็นเงินกระทงนะฮะอยู่แถวนี้ นี่ขนาดใช้แค่ pinpoint นะเจอเยอะมากแสดงว่าตรงนี้ คนลอยกระทงน่าจะเยอะฮะ ลวดโบราณครับ ลวดสมัยอยุธยา คุณสตีฟเจออะไรบ้างครับคุณสตีฟครับ เงียบไปนานฮะ วันนี้เราเติมน้ำมันมา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมเราหาตังค์ได้เจ็ดบาทแล้วนะฮะ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ชื่ออะไรครับเรา
ชื่ออั้นครับ
คุณอาร์เป็น เอฟ ซี รายการเรานะครับผมมาวันนี้ก็อยู่คนพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
ก็แวะมาดูวันนี้สนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ
ในการใช้เครื่องเนาะยังไงก็ฝากอ่ะน้องน้อยคนหนึ่งชื่ออะไร
ครับชื่อปักครับ
น้องแป๊ะก็สนุกนะวันนี้ก็ถือว่าเรามาร่วมกัน ลองใช้เครื่องกันถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษพิเศษนะที่เรามาเจอ เอฟ ซี นะคุณสตีเฟน
ใช่ สนุก
อ่าอ่าก็ถือว่าวันนี้บ้านโป่งนอกจากมีมีโอ่งก็มีอะไรอีก
มีเด็กครับ
มีเด็กแน่นอนคืนนี้เราจะไปหาเด็กถ้าเราเจอทองนะฮะ
ดูพี่เอ็ดดี้
พี่ดีก็คนแบบนี้ครับพาเรามานะครับผม
มันอยู่
ขอขอบคุณน้องๆด้วยนะที่มาร่วมสนุกกันครับสวัสดีครับ
และหมายต่อไปเราก็มาตรงนี้ครับซึ่งคุณสตีฟชี้ไปบอกว่ามีทองแน่นอน
ตรงนั้นเว้ย ทองอยู่นั้น ครับคุณสตีฟเขาล้มครับลื่นครับ น่าสงสารเขามากเลยนะ มีหนามวะต้นหนามวะ ขนาดมึงอ้วนนะมึงยังเลื่อนอีกเหรอรองเท้ามึงไงมึงไม่เต็มพร้อมไหมวิทย์ ว่ามึงล่วงอีกครับว่า ไม่ได้หรอกภาพ ภาพมันต้องได้ ของไม่เจอไม่ว่าภาพต้องได้เว้ย ไหนพอกูจับนี่ตึ๊ดตึ๊ดเลยเสียงเพราะเลยสัตว์ คุณสตีฟตอนนี้กำลังทำการ ปิ้นหำนะ แล้วแกลงไหนวะ ไหนลงไหน น้ำแรงกันนะเนี่ย โหย อะไรวะ อะไรไม่รู้พี่ฝาอะไรไม่รู้ เสียขวานวะ กระดุมกระดุมโบราณ ติ๊บเจอยังติ๊บเจอยัง ติ๊บเจออะไร ถ่ายเดี๋ยวมาถ่ายละ เจออะไรติ๊บ ดูติ๊บเจอของครับ ไม่รู้ว่าเป็นไร น้ำไม่ค่อยไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่เนาะ ถือว่าใส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมอุ้ยเฮ้ยเหรียญเบ้อเร่อเลย
สวยงาม
อันเฟือง
เยี่ยมเลย
แล้วคุณซีฟคุณเจออีกเหรียญหนึ่งอ่ะเอามาดูหน่อยอีกเหรียญหนึ่งอ่ะ คุณสตีฟเจอครับ อันเฟืองในสภาพย่ำแย่ละ อันนี้ อันเฟืองหนึ่งสองแปดสี่
เจอก็เจอจังเลยนะเราไม่เจอ
แต่เย็นที่เล่นเลยเล่นทุกอันอ่ะ
นี่คุณสตีฟเจอสามเหรียญ สภาพย่ำแย่หมดเลยนะไปล้างก็พอได้ เออแล้วก็เป็นโอ้ย เป็นสำริดด้วย สังฆวานอน เยี่ยมเลย กับหนึ่งสองแปดศูนย์นะคุณสตีเฟน เยี่ยมเลย สุด
ครับ
เจออะไรพี่เอ็ดดี้ อุ้ย
เหรียญอะไร
สวยนะ เฮ้ยโอ้โหย พี่ดี้อันนี้เหรียญสมัยรอสี่พี่
แล้ว
ใช่ครับ สุดยอดเลย อันนี้เหรียญรอสี่ สวยงามสวยงาม สมัยรอสี่ครับสวยงามครับ
ครับแต่ไม่รู้ว่าเหรียญอะไรนะ
เป็นอ่าผลิตครั้งแรกพี่ในสมัยรัชกาลที่สี่ที่เป็นเหรียญ ผลิตจากต่างประเทศด้วยเป็นเหรียญที่เป็นเป็นเหรียญแบน ใช่เป็นเป็นครั้งแรกที่ที่เป็นเป็นเหรียญเลย ยุครอสี่สวยงามโหสุดยอดเลยพี่ สุดยอดเลยครับจ้าบืนครับ ชิ้นใหญ่ครับ หุยเหรียญ โอ้ เจอเหมือนที่เอ็ดดี้เลยจ้า ใหญ่เหมือนกันเลยครับ เหรียญรอสี่จ้า แต่สภาพย่ำแย่อยู่นะครับเพื่อนๆ เหรียญรอสี่ครับแล้วก็ห่วงอะไรไม่รู้ ห่วงโบราณแน่เลย สวยงาม นี่ จ้าบืนนะจ้าบืนนะ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังพี่มาตรงเนี้ย งานดี
เหรียญนี้เป็นเหรียญเงินตราพระมหามงกุฎพระแสงจักรในรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่สี่ครับเป็นเหรียญที่หายากเลยทีเดียวครับ
ที่มันเป็นเพราะอะไรผมไม่บอกอ่ะกูก็เลยจากครับตั้งแต่ไปผมเดินแล้วก็ไม่กดปุ่มเป็นพอยต์แล้วกูกดแล้วมันจะค้าง อืม ว้าวสังรู สังรูครับสวยงาม อ้าวเหรียญ เหรียญจีน เจออะไรเทป โชว์หน่อย ร้อนคอว่ะ เหรียญใหญ่ๆรู้เลยอ่ะเหรียญต้องห้าแน่นอน ใช่เครื่องเปล่า ว้า สุดว่ะ หาเฟืองอีกแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องครับเพื่อนๆ
คุณสตีฟของเราก็เจอเหรียญกรุงสยามในหลวงรัชกาลที่ห้าครับถือว่าสภาพก็ยังพอสมบูรณ์อยู่นะครับเป็นเหรียญเสี้ยวอันเฟืองหนึ่งสองสามหกครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าขา
อ้าว คุณซิปเจอของอ่ะ เจออะไร เฮ้ย ใช่ป่ะ หลวงพ่อฉุยจะกาบพุงโลเปล่าฉันห้ามื้ออ่ะ พี่หลวงพ่อเอียวอ่ะ เฮ้ย ดูดิดูดิดูดิ
จะขโมยขึ้นมาเอง
มาดูดิ เฮ้ยคนแถวนี้ก็ต้องรู้ ลงเพจก็รู้เรื่องแล้ว มาโชว์ดีเฮ้ยอย่าไปถูอย่างนั้น เออดูไปได้ก่อนโอเค เยี่ยม
และคุณสตีฟก็เจอเหรียญพระหนึ่งเหรียญครับคาดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อย่นวัดบ้านของครับ
เป็นไงพี่สนุกไหม
ลื่นนะพี่วะ
ไอพี่ก็พิ้วเลยวะ
พี่ก็ตัวเล็ก เราตัวอ้วนไง
อ๋อ
เอาละครับเพื่อนๆครับแล้ววันนี้ Treasure Hunters นักล่าสมบัติพวกเราสามคนก็วันนี้ก็ได้แขกรับเชิญพี่เอ็ดดี้ครับพาพวกเรามาล่ากันแบบโหที่แม่น้ำแม่กลอง
ครับผม ครับ โอ้โหสนุกสนานมาก
เอางี้ครับเป็นว่าวันนี้ พี่เอ็ดดี้ได้เปิดประสบการณ์ในการใช้ Simplex ในการ
ใช่ครับ
ตามล่าหาโลหะที่มีค่าวันนี้พี่เอ็ดดี้เจออะไรฮะ
ก็
เป็นโอ้พี่เอ็ดดี้เจอเป็นเหรียญสวยนะ เป็นเหรียญอ่าสมัยรสี่ครับเป็นเหรียญสมัยรสี่ซึ่งสวยงามมากเหรียญนี้ครับก็ก็ค่อนข้างที่จะแบบสมบูรณ์อยู่เนาะ
อืม ชัดใช่ใช่ชัดเจน
ชัดอยู่ชัดอยู่ แล้วก็เป็นเหรียญรห้าอืมสวยงามครับแล้วก็มีกระดิ่งกระดิ่งอ่าชั่งน้ำหนักตะตุ่มตุ่มชั่งน้ำหนักครับ
อืม
อ่าเราก็ดูของคุณสตีฟนะครับคุณสตีฟเจออะไร
โอ้โห ไม่จะโชว์แค่แค่ แค่ชิ้นแรกก็หนาวแล้วครับ
เป็น อันนี้ฮะ
นี่
เป็นตัวเขาเรียกว่า
พังขาวานอน
สังขวานอนดอกดอกใหญ่นะ
ครับ
ดอกเดียวรู้เรื่องเลยตีมีดตีดาบตีตีมีด
ต่อมาก็ก็ปูน
เตาปูน
สมสมบูรณ์อยู่นะครับ
แล้วก็เป็นพวกเหรียญหลวงพ่อพระอันนี้พระ
แล้วนี่หลวงพ่อ พระ
พระอะไรนะ
อยู่เหมือนกัน
วัดช้างให้
วัดช้างคล้องคล้อง
วัดช้างคล้องไหนโชว์โชว์
เชียงใหม่เชียงรายเนี่ย
อยู่ไกลเลยนะ
วัดของ วัดคลองช้าง
เออเครื่อง หันหันอีกฝั่งนะครับ อืมฝั่งนี้ไม่ค่อยชัดละอ่ะ
ครับ แล้วก็เหรียญ
แล้วก็มีเหรียญ
เนี่ย
เอาเหรียญเหรียญเนื้อเงินมาก่อนดีกว่าเหรียญละห้าเนื้อเงินผมเห็นมีอยู่สองเหรียญ
นี่ครับ
อ่านี่ไงอีกเหรียญหนึ่งเหรียญเล็ก นี่ก็จะเป็นเด็กเอาไว้น่าจะไปห้อยคอห้อยอะไรเนาะ
ครับผม นี่
คุณสตีเฟน อืมแล้วก็มีเหรียญอะไรเต็มไปหมดเลย
ครับเมืองจีน
ครับโอเค
อันนี้อันนี้อันอันเฟือง
ส่วนคุณเอ็ดดี้อ่ะ
อืมเนาะมาดูของผมบ้างดีกว่า
ครับผม
ของผมก็จะเป็นเป็นเหรียญเหมือนกัน
เฮ้ย
นี่
ข่าวไหม
ครับ
ว่าสมัยก่อนมีเรือเรือโป๊ะมาล้มอยู่ฝั่งนั้น
อืมฝั่งโน้น
โอ้
ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
อ่า ฝั่งรถ
น่าสนใจ
ใช่ ระหว่างนี้ครับพี่พี่ก็มา
น่าสนใจระหว่างนี้ครับพี่ก็มาให้ข้อมูลครับ
ข้อมูลครับ โอ้
มี
แล้วก็
มีเรือมาล่ม
ใช่ฮะ
โป๊ะฝั่งนู้น
มีพวกของเก่าๆพวกถ้วยเครื่องอะไรเนี่ยเหรียญเลื่อนเต็ม
อืม
มีคนเคย
ฝั่งนู้น
อยู่ช่วงไหนครับ
มามามาหาอยู่
ช่วงไหนครับ
อ่านั่นน่ะฝั่งนู้นตั้งแต่กกตั้งแต่ไปนู้นละ
น่าสนใจ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องแป๊บนึง
น่าสนใจครับเดี๋ยวต้องมาล่ากันวันหน้าแล้วมาอีกทีนึง
อ่าเราคุณเอ็ดดี้ก่อน
เอาผมก็จะเป็นเหรียญรอบสี่ครับนี่
ครับ โอเค
สภาพก็อาจจะ
เล็บคุณดำมากครับ
ผมทาเล็บมา
<laughs>
ก็อาจจะสู้ของพี่เอ็ดดี้ไม่ได้ของผมก็สภาพแย่กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ลองชมมาถ้ามา
ได้ได้เดี๋ยวผมติดต่อมาแล้วกัน
ครับ เดี๋ยวพี่ยิงมาเบอร์ผมนะ
ครับผม
ครับพี่
โอเค
แล้วก็เป็นพวกเหรียญเนี้ยเหรียญสังฆวานอนเอ้ยไม่ใช่เหรียญกันลายกระหนกแข้งสิงสมัยรแปดแล้วก็เหรียญ
ครับ <laughs> ครับ
ปีสองพันห้าร้อยรเก้า
ก็ น้อยเหมือนกันนะครับ
ตังรู
จริงๆแล้ว
อันนี้เสียดายเหรียญนี้เหมือนกันเหรียญรสี่
เออ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นเดียวกันนั่นเนาะ
แต่ว่ามันแย่มากเลย อันเหมือนกันครับ
ไม่คุณเอ็ดดี้เจอน้อยเหมือนกันครับ
อืม ไม่คือผมอะผมเจอผมเน้นไม่เจอเยอะแต่ว่า คุณภาพไง
อ๋อ
เจอคุณภาพ เออแล้วก็เป็นเหรียญ
ครับ
อันเฟืองครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ
อืม
เอาเป็นว่าครับเพื่อนๆท่านใดนะผมที่สนใจที่จะมาล่าสมบัติกับพวกเราเหมือนพี่เอ็ดดี้
ครับ
ก็ถ้าเราผ่านไปที่จังหวัดไหนไปล่าที่ไหนก็
ใช่
เราก็จะมีโครงการในการแบบให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกันแล้วก็มาร่วมกันใช้เครื่องนะครับทดลองใช้กันก่อนแล้วก็มาเป็นประสบการณ์ใหม่ในการล่าสมบัติครับเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้า
ต้องถามว่าต้องถามพี่เอ็ดดี้เป็นไงสนุกมาก
อ่าวันนี้สนุกไหมพี่สนุกมากในการใช้เครื่องนะถามว่าเครื่องจริงมันก็ใช้ได้ทุกเครื่องแหละแต่มันก็อยู่ที่ว่าคุณภาพอ่าคุณลักษณะของมันเช่นกันน้ำไม่กันน้ำอย่างเราหาในแม่น้ำเนี่ยมันก็ต้องใช้เครื่องกันน้ำแค่นั้นเอง
อ่าฮะ
แล้วก็เอางี้ดีกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย
ครับ
เราสองคนจะพาเพื่อนๆไปล่าสมบัติที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมว่า กดแชร์กดไลค์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม
ครับผม
แล้ววันนี้พี่เอ็ดดี้คุณสตีฟและผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Treasure Hunters นักล่าสมบัตินักล่าสมบัติ สนับสนุนการล่าโดย Nemo by Blue ทรี ผลิตภัณฑ์หลอดไม้ไผ่ The Organic โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ หก สั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะและอุปกรณ์ดำน้ำแบบพกพาโทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า Line ไอ ดี Eddykim
ขอแนะนำ สปอร์เบ็ท สามสี่เจ็ด เว็บเดิมพันครบวงจร พบกับกีฬาชั้นนำกว่า ห้าสิบ รายการ คาสิโน บาคาร่า หวยไทย หวยลาว หวยฮานอย หวยหุ้น หวยยี่กี่ เกมสล็อต ตู้ม้า ยิงปลา และอื่นๆอีกมากกว่า หนึ่งพัน รายการ แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส บี บี สามสี่เจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง